พี่น้องป้องป่ายยายบนมายางตลาดอีกแล้ว แม่ค้าผักแม่ค้าผัก ผักงามๆคนขายก็งาม <laughs> คนก็งามคนขายก็งามป๊าด
คนละต้นเด้อ
ข้าเจ้าเอ้ย หาตะไคร้ได้ปะนี่พี่น้อง ตะไคร้มัดเท่าใดค่ะ ยายบนเอาตะไคร้ก่อนพี่น้อง พี่น้องของแม่เนาะโอ้ยสะอ่อนโอ้ยเบิ่งผักผักกรอบกาดแก้ว ยี่สิบบาทแต่โอ้ เนาะ เป็นตาสะอ่อนเมื่อเช้าอยู่บ่ก็ตัดไปขายเด้ของเจ้าของอันแต่ว่าเป็นผัก เป็นผักกาด กวางตุ้งเอ้ยผักกาดเออแม่นแหละผักกาดกวางตุ้งป๊าดพี่น้องเลยเบิ่ง มันของดูไป ป๊าด อีบนก็มาสะอ่อนตะของแหละพี่น้อง มีข้าวกี่ด้วย ข้าวจี้ก็มีพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง
งัวก็มีขามานี่
แม่นคุณยายขายเนื้องัว
หาหยังจ้า
โอ้ยพี่น้องหลาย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 อยู่บนฉีขานยาง อยู่บนฉีขานยางอยู่บนกลับคืนดอก เดี๋ยวพาไปเลาะเบิ่งทางใหม่ สิพาไปเลาะอันนี้โซนผักเลยพี่น้องโซนผัก
มามาถ่ายรูปหมูนี่นะอยากขาย
ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ แล้วเป็นแม่ค้าบ้านแล้วเป็นแม่ค้าบ้านญี่ปุ่นแล้ววะ โอ้ยผู้ไทยนี่อยู่ใส่กระไทยเนาะ งานของเฮาตัว งานของเรา งานถ่ายคืองานของเรา พระยางตลาดจังสี่ล่ะพี่น้อง แม่พี่น้องระเบิงระเบิงระเบิงคนหุ่มร้านนี้ คนหุ่มร้านนี้พี่น้องโอ้ยอันนี้เขาเพลงข่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โซนนี้โซนอาหารการกินทางนี้นะคะเบิ้ง เบิ้งเบิ้งพี่น้อง
เอาว่าท่านหมอขึ้นของหน้าร้านมาท่านหรอ
ย่างร้อยเดียวร้อยเดียวจากใกล้หนึ่งร้อยยี่ค่ะ
อืม
เวลาแม่ค่ะหยุดไลฟ์มือดิ
ดักแด้ถุงเท่าใดจ้ะ ห้าสิบบาท
ไปซื้อเนี่ย
ซอยนี้ถุงหนึ่ง
ไก่ย่างร้อยเดียวจากไก่บ้านเลยค่ะ ไก่บ้านเลยลูก
เห็นหยังก็มีแต่แนวอยากซื้อเนาะตา ซื้อแล้วก็กินบ่เบิด ซื้อแล้วก็กินบ่เบิดพี่น้องปื๊ดตลาดนัดโคกกลางนะคะนี้ โอ้ยยายบลสิกลับบ้านดอกพี่น้อง บ่ย่างอีดอกค่ำแล้ว มันสิหนาวเมื่อบ้านปะกลับดีกว่า ไปเอาปลาเจ้าของก่อนบัดนี้พี่น้อง อืม กุ้งร้อยหนึ่ง ผลไม้พี่น้อง องุ่นทำไมทำไมโลสี่สิบ
ก็ก็ขายถูก
ทำไมขายถูกคะแม่ค้า
มันเหลือแค่นี้
โอ้ย องุ่นเม็ด แล้วอันนั้นล่ะ
อันนี้โลแปดสิบค่ะแปดสิบค่ะ
แม่มดนั่นน่ะฮะ <laughs>
อยากขายหมดค่ะ
อยากขายหมด
อยากอยากให้มันได้สี่สิบ
เพิ่นขายถูกถูกไหมเร็วเบิ่ง
ตัวนี้ห้าสิบบาทนี่ชิมได้เลยหวานทุกลูกเลย
ขายถูกถูกแล้วเบิ่ง โอ้
ว้ายบดอันนี้
ไปไปไปเมื่อบ้านก่อนพี่น้อง ข้าปลาทู ขนมหวาน โอ้ยเห็นหยังก็มีแต่สิเอาเอาแล้วก็กินบ่เบิดดอกพี่น้อง เมื่อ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  เดี๋ยวปลามาใส่รถก่อนบัดนี้ เด้อยายบนมาซื้อปลาไปเฮ็ดหม่ำพี่น้อง ยายบนไปมาซื้อปลาไปทำหม่ำไปทำหม่ำ อือหือ อือ ได้ปลาโลด ได้ดักแด้ได้องุ่นได้บักได้ตะไคร้ เปียวปลาก่อน ใส่ละ ใส่ละปลายายบน <laughs> ใส่ละปลาเอาปลาให้ข่อยเนี่ย เอามาพี่ พี่น้องใส่ถุงปุ๋ย <laughs> ให้มันใส่ถุงปุ๋ยมาให้ ค่ะขอบคุณมากค่ะ ไป ปลาอาละวาด เอาเพิ่นก็ขายดีดีแล้วล่ะเพิ่นสิเบิดล่ะ เดี๋ยวบนสิไป ขวมไปทางนั้นไปกดเงินแล้วก็เมื่อบ้านก่อนพี่น้องใส่เงินหมดแล้ว